All New Wave 125 สีขาวแดงใหม่ล่าสุดปี 2022 ตัวใหม่เลย ตัวล้อแม็ก รุ่นนี้ทำมาสีสี จะมีสีขาวแดง สีดำแดง และก็สีน้ำเงินแดง และก็จะมีสีเทาดำ จะมีเบาะแดงอยู่ 3 รุ่น จะมีสีขาวแดง ดำแดง น้ำเงินแดงที่เป็นเบาะแดง นอกนั้นสีเทาดำอีกสีหนึ่งจะเป็นเบาะดำ ในช่วงนี้ยังไม่มีข่าว 125 ตัวใหม่ ลายใหม่ยังไม่มาเลย แต่ตัวนี้ก็เป็นปี 2022 ที่ยังมีขายอยู่ทุกวันนะครับ นี่ลายใหม่ครับ สวยมากนะครับ เข้ามารับชมคลิปแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เวฟ 125i ตัวท็อปสีขาวแดงตัวใหม่ล่าสุดปี 2022 กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นชุบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าแบบ Full LED ไฟเลี้ยวแบบหลอดมีไส้ ไฟหรี่ก็หลอดมีไส้สามารถเปลี่ยนได้ ไมค์เป็นไมค์แบบธรรมดา ตัวนี้รุ่นสตาร์ทมือกุญแจแบบล็อก2ชั้น ฝาครอบจานไฟนะครับ แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์วน4ระดับ เหยียบไปข้างหน้า 1 2 3 4 จอดนิ่ง เหยียบไปข้างหน้าเปลี่ยนเกียร์ว่าง ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ สวยมาก สติกเกอร์เขา แล้วก็ชุดไฟท้าย ตัวนี้เวลาเปิดเบาะไขมาล็อกนี้แล้วก็กดตัวนี้ กดเข้าไปตรงนี้ ถังน้ำมันจุน้ำมันได้ 5.4 ลิตร ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตร กล่องเก็บของใหญ่มาก ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบ กันตกสีดำ ตัวนี้สีขาวสวยมาก ตัวนี้จะเป็นเวฟ125 ตัวใหม่ ปี 2022 ลายใหม่ล่าสุดเลย ราคาอยู่ที่ 59,900 ดาวขั้นต่ำอยู่ 199 ส่งงวด 2,919 บาท 36 งวด ตัวล้อแม็กเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับ สวยนะครับผม เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ ขับแบบไกลๆประหยัดน้ำมัน ผมแนะนำตัวนี้เลยเวฟ125i ตัวท็อปปี 2022 อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.9 กิโลต่อลิตร ประหยัดมาก ราคาเงินสดอยู่ที่ 59,900 ราคา อาจจะถูกหรือแพงกว่าแล้วแต่ร้านแล้วแต่ดีลเลอร์นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ